สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นจีนนะครับ แล้วก็มาเจอสาวจีนครับ มาดูว่าสวยหรือเปล่า เนี่ย
อาชาชา
ฮะ
อาจ้าจ้าจ้า
จีนจริงจริงอะพูดยังไงนะ
อาจ้าจ้า
ช่องไลฟ์อะไรไลฟ์ปอย
ไลฟ์สปอยอุ้ย
นะ ไลฟ์ปอย
พูดไทยได้เลย โป๊เลย
<laughs> ช่องไลฟ์ปอยนะครับผม
ไลฟ์สปอยนะคะฝากติดตามกันเยอะนะคะหนูอาจจะวันนี้ก็ยังบอกว่าจะลงวันนี้ไม่ถ่ายอะไรเลยมัวจะถ่ายรูปอย่างเดียว
เอาแล้วน้องไม่ถ่ายไว้ก่อนเหรอเผื่อไว้ลงพรุ่งนี้แต่มาลืม
ลืมแค่นี้เลยลืม เพราะไหนจะเก่งกรเก่งเพลงเก่งอู้ทุกอย่าง
เออ เก่งกรแล้วพี่อะแต่พี่อะเก่งกรแล้วเก่งอะไรรู้ป่ะ
เก่งอะไรเก่ง
เก่งคิ้วจีน <laughs> ดูคิ้วจีนเลย
เพราะว่ามันชี้ขึ้นไป
<laughs> ใช่นะครับผมก็น้องปอยนะครับ เป็นจีนวันนี้น่ารักมากๆครับคู่กับพระเอกศรราม
ก็เนี่ยพี่แชมป์ก็นั่งเหมือนจีนเลยเห็นไหมทุกคนนี่
นี่จีนได้ปะ
ฉ่ำสุดๆจีน
ได้จีนปะ โอเคก็ขอบคุณน้องปอยด้วยนะครับ ที่มา
เก่งอ่ะ
ออกคลิปนะครับ ฝากกดติดตามของแชมป์แล้วก็ของน้องปอยด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับน้อง
ฝากด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
พี่ต้องฝากของน้องนะพี่ต้องฝากน้องครับแม่แอนนี่ครับแม่แอนพี่ต้องฝากของน้องโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณมากน้องปอยครับ